มีสีเขียวขาไก่ ABC เนี่ยฮะ4กิโลราคา นี่อันนี้รสสตรอเบอรี่ แต่ละอย่างกับน้ำหนักมันจะไม่เท่ากันไง นี่ ขนมปังสับปะรด นี่เม็ดพลอย4กิโล นี่มีมันฉาบด้วย มันฉาบเผือกฉาบนี่อันนี้ฟักทองฉาบ
我这小朋友呀，这把可以了。
นี่ครับ เขาชั่งแล้วก็แพ็ค นะฮะ หยิกหย่อย นี่ฮะ ข้างในเขาซีลฝาเลยนะซีลฝาเป็นนี่นะเป็น นี่ฮะเป็นเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ย ครับ อยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกแล้วครับผมวันนี้ฮะมาร้านนี้ฮะเจ๊น้ำเพชรบางปู เป็นร้านขายอาหารทะเลแห้งอบแห้งนะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาถ่ายอาหารทะเลนะ มาดูอีกอย่างหนึ่งคือที่ตอนนี้กำลังนิยมมากไม่รู้ทำไม คนชอบดูมาแล้วถามมามากเลยก็คือนี่ฮะขนมปี๊บครับผมขนมปังปี๊บพวกขนมต่างๆฮะ เราไปดูว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยไปเลยลุยไปเลยครับร้านนี้นะ ร้านเจ๊น้ำเพชรบางปูฮะเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อทางเพจได้เลยนะเพจร้านเขามีระบบออนไลน์ด้วย มีหลายหลายขนาดนะ แล้วมีหลายแบบด้วย เรามาดูว่ามีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไล่ให้ดูนะ มีเดี๋ยวมีไพ่ราคาให้ด้วยนะผมเดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วผมจะใส่ ใบราคาให้ดูว่ามีราคาอะไรเท่าไหร่นะเนี่ยฮะ มีคุกกี้ครีมขาวเนี่ยกระป๋องนี้ประมาณ 1.3 กิโล โล3ขีดฮะ120 บาท มีช็อกโกแลตนี่ก็หนัก 1,200 กรัม 1.2 กิโล นะฮะอันนี้ก็120 บาทเหมือนกัน อันนี้ขนมปังกรอบงาทอง 1.3 กิโลเหมือนกัน ราคา120 บาทนะ นี่ครับ ขนมปี๊บเล็กฮะ120 บาทอันนี้ก็เท่ากัน นี่ฮะ นี่เป็นขาไก่เค็ม สตรอเบอรี่มีหลายรสนะเนี่ยฮะเพียบเลย นี่เป็นไซส์กระป๋องเล็กนะราคาเดียวกันหมด120 บาทครับ นี่สีเขียวขาไก่ ABC เนี่ยฮะ เรียนแบบอันนี้เรียนแบบโอริโออะฮะนี่ฮะ มีหลายแบบ นี่ขนมเขาเยอะมากเลย นี่ฝั่งนี้ก็เป็นปี๊บใหญ่นะเดี๋ยวผมไล่ให้ดูให้ทั่วๆนะ เขาเป็นป๋องเล็กเขาขาย28 บาท ขาไก่ปี๊บใหญ่5กิโลนี่ฮะนี่ เป็นการราคาเพื่อนๆนะ นี่5กิโลก็380 บาท ซึ่งแต่ละไซส์เราจะราคาไม่เท่ากัน
那我们来老瓦
อย่างนี้โอริโอคือ4กิโลมันจะเบากว่านิดนึง
来来从来老瓦包来，
4 กิโลราคา320
啊，这全是被给他干的。
นะครับ นี่แบบนี้มันขาไก่ขายดีมาก นี่อันนี้รสสตรอเบอรี่ นะฮะ360นี่5กิโลนะ นะครับ โดนัทกะทิ5กิโล360ขนมปังสับปะรด5กิโลเหมือนกัน360ไปแบ่งขายได้เลย นี่เป็นแบบโอริโอแต่ว่าเป็น ช็อกโกแลตแต่ว่าสีอ่อนๆนะอันนี้360เหมือนกัน5กิโล นี่เป็นแบบบิสกิตธรรมดา เค็มๆธรรมดา360 3.5กิโล แต่ละอย่างกับน้ำหนักมันจะไม่เท่ากันไง นี่ ขนมปังสับปะรด มีอย่างอันเล็กอันใหญ่นะเนี่ยฮะอันนี้5กิโล360นี่อย่างไซส์เล็กก็5กิโลก็360นี่ฝั่งนี้เป็นอะไร คุกกี้ก้นหอย5กิโล350ในราคาก็เฉลี่ยประมาณนี้ นะครับ นี่อันนี้เป็น เหมือนทองม้วนอ่ะ นี่270 นี่เพื่อนของเยอะมากครับ ผมไล่ดูให้ทั่วๆนะ นี่คุกกี้กาแฟ หนัก5โล360เหมือนกัน นี่อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ข้าวโพด นี่เป็นของข้าวโพดนะ290หนัก2กิโลเบาวันนี้ มันมีหลากหลายมากเลยเยอะมากเลย นี่เม็ดพลอย4กิโล310บาท มุมนี้มืดเดี๋ยวนะ ขาไก่ นี่อะไรหมีสตรอเบอรี่4กิโล380ซีฟู้ดคือเป็นรูปปลารูปปลาดาวปลาต่างๆฮะเนี่ยฮะ4กิโล310บาท นี่พลอยช็อกเขาชื่อพลอยช็อก5กิโล360โจรสลัดครีมขาวนี่5โล360เหมือนกัน ของเยอะมากนะครับ เพื่อนสนใจก็ลองติดต่อที่เพจร้านเขาได้เลยนะชื่อร้าน เจ๊น้ำเพชรบางปูครับผม นี่ ขนมปังแท่ง อันนี้ ชีสสับปะรดเหรอเขาเรียกชีสสับปะรดนะฮะนี่ฮะ เป็นแผ่นบางๆนะ ราคาปิ๊บละ150บาท นะฮะปังแท่ง4กิโล310บาท มาลายครีมขาวอันนี้5โลครับผม360ผมไล่ชื่อไปแล้วอาจจะ ชื่อแต่ที่อาจจะดูรูปด้วยประกอบไปด้วยแล้วกันฮะ แล้วบะหมี่ช็อก4กิโล380นะครับ อันนี้เรียกคิงคอง5รส5กิโล380บิสกิตนะฮะ
เอาแก้วสีส้มหรือชุดสีส้ม
ช็อกโกแลตนะอันนี้5โลก็360 เหมือนกัน
เกถาม
มีหลากหลายโดนัทกะทิ5โล360
มีบ้านแตกอะ
นี่อันนี้เป็นบอมบอมเขาเรียกบอมบอมเป็นข้างในเป็นช็อกโกแลตข้างในนะ หน้าเป็นกรอบๆอันนี้3กิโล320อันนี้ไผ่เรียกชื่อไผ่สีทอง4กิโล310บาท นะครับ มันจังโนริอันนี้3กิโล310บาท ดูเห็นชัดป่ะนะมันที่มันแคบนะ ฝั่งนี้ก็เป็นพวกโอริโอนะฮะ แล้วก็พวกอะไรอะเขาเรียก เป็นแท่งโอโจ้ถ้าเรียกไม่ถูกกัน นะฮะมีหลายแบบเฉลี่ยราคาประมาณ4กิโลหรือ5กิโลแล้วแต่อันนี้5กิโล350บาท ราคาแต่ละอันก็จะไม่เท่ากันใกล้ๆแต่ใกล้เคียงกันแหละ นี่มีมันฉาบด้วย มันฉาบเผือกฉาบนี่อันนี้ฟักทองฉาบ
我这小朋友呀，这把可以了。
นี่ครับ
现在碰破我嘞。
你你这把我来不是穷哎，你把我来不，不我毛把我该。
ขอเดินหน่อยนะ นี่ครับ ราคาครับไพ่ราคาเขานะ ถ้าซื้อเป็นลังก็เนี่ยฮะ10โลก็700มะขามคุกก็มี10โล800คุกกี้สิงคโปร์5โล5โล370เนี่ยมีหลายแบบลองอ่านราคาตามได้เลยครับ กล้วยม้วนกล้วยเบรกแตกกล้วยบาร์บีคิวเผือกนะฮะมีราคาตามนี้เลย นี่มีน้องๆก็คอยแพ็คนะครับแพ็คเป็นถุงๆย่อยเพื่อเผื่อคนซื้อน้อยๆนะเนี่ยฮะ เขาชั่งแล้วก็แพ็ค นะฮะ นี่เขาสร้างแบรนด์เองนะชื่อแบรนด์หยิกหย่อย อันนี้ฮะ ข้างในเขาซีลฝาเลยนะซีลฝาเป็นนี่นะเป็น นี่ฮะเป็นเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ย ซีลฝาอย่างดีครับ เผื่อมาซื้อขายต่อได้เลยอันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้เขาบรรจุให้เรียบร้อยแล้ว นะซีลสุญญากาศไว้เรียบร้อยเห็นป่ะเนี่ย เป็นฝาแบบฝาป๊อกแป๊กอะฝาเปิดแบบฝาป๋องอะ เป็นอาณาจักรเลยนะเขาขยายแตกลายใหม่อันนี้เป็นลาย เกี่ยวกับพวกนี้โดยเฉพาะเลยขนมปี๊บโดยเฉพาะเลย นี่ครับ ถ้าขโมยก็โดนเนี่ยฮะ10 เท่าครับผมเนี่ยแล้วมาจ่ายตังค์ด้านนี้เนี่ย มีจ่ายตังค์ทั้งสองฝั่งฝั่งนู้นก็ได้ จ่ายได้สองฝั่งเลยนะ สนใจก็ติดต่อที่เพจร้านเลยครับเจ๊น้ำเพชรบางปู ฝาแบบฝาเปิดแบบซีลอย่างดีนะนี่แพ็ค สร้างแบรนด์ใหม่ชื่อหยิกหย่อย28 บาทหรือคุณจะสร้างแบรนด์เองก็ตามใจให้เขาแปะให้ก็ได้ มาจ้างเขาทำก็ได้ แบบนี้เคยเห็นตามในห้างนะ40กว่าบาทนะเขาขายกันอยู่เนี่ย เราก็มาให้เขาทำแบรนด์แล้วเราก็ติดแบรนด์เองก็ได้แล้วแต่ เผื่ออยากสร้างเป็นแบรนด์ของตัวเองไง ร้านนี้เปิดตั้งแต่6โมงเช้าถึงประมาณ1ทุ่มนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันช่วงนี้ไม่วิ่งเลยคลิป ช่วยกดหน่อยนะจ๊ะ